เก่งจริง
เอ้ยไอเดี๋ยวนะไอเลียน่าก็เคยเจอไม่ใช่เหรอจำได้แม่งจะเป็นชื่อไอจี
เหรอน่าจะเคย
เคยอ่ะผมไม่เคยเลย
เจอหมดอ่ะ
อ่ะคุ้นเหมือนกันคุ้นเหมือนกัน
ใช่เหรอ
หวานหมูก็เอาจริงๆก็ ไม่รู้อ่ะ
วันผมนี้
พันบัวก็บัวนี่
ก็ว่าดาวเราเล่นโคตรง่ายเลยนะตอนเนี้ย คือถ้าถ้าเวเลสไม่มาเปิดไฟอ่ะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอิมแพค ดาเมจมันน้อยแต่ละถ้าเวเลสไม่เปิดไฟอ่ะ
เคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อนแต่มันเขาเสร็จก่อนบนนะขึ้นบนนะ
ฮายาหาย
เข้าป่าเหรอ
ใช่ฮายาอยู่ล่างละ ฮายาไปเติมฮายาไปเติมเฮ้ย
ให้เขาของ
อย่าโปสอง ครับเพื่อ
คิวถอย
โอ้ เออฟาร์มแถบ
ยีน่าเจ็บยีน่าเจ็บ
ไอ้ยบนบนระวังบนระวัง แท็กเสร็จกลับบ้านไหมไอ้ยเออแท็กเสร็จขอวงหน่อย โทษพี่โทษ
วงเหรอ
เดี๋ยวเราจะไม่เติมนะรอ
ให้บนบนเยอะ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 
รอ เราจะไม่เติมนะเราจะเกียร์บนไปเรื่อย
รีนะรีขอวงหน่อยดิ
บนสี่
น่า ไม่รู้อ่ะ แบบมืด
เฮ้ยคลิปสวยเนี่ยคลิปคลิปลงมานี่สองตัวเป็นเฮียอะไรอะดักแต่กูปัญญาอ่อนบ้า ไม่
เพื่อนกูเพิ่งเกิด
ตีมังกรน่า
ชิบหายกูยังไม่ทันได้เคลียร์คลิปเลยน้อง
ปลาหอก โดน
ฝากฝากแค่แค้นนะครับทุกคน
ต้องจะดูฟ้าต้องดูฟ้าให้อ่ะ
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อีหน้าดับเข้าฟ้าเข้าฟ้า
เอาฝั่งนู้นเล่น
ไปอยู่ไปอยู่ไหวนะเว้ย
เอาฝั่ง เล่นสตอม
ไหวหมด
กูไปด้วยไหวกูไปด้วยไหว
ไหว
เดี๋ยวพี่เกี่ยวโดนเอาดิ
โดนโดนหอก
สวยพี่สวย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 
โดนหอกโดนหอก
ยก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 
พอพอมันมันมันมา ต่อต่อ
พอปะดันในป้อมเลยอะเออ
พอพอ
ดาเมจเอ่อถ้าถ้า
มัน
มันยังไม่พอสักเลย
เมื่อกี้ไม่มีซีเนียลอ่ะ
ก็เรียก
ถ้า
มันกดเหมือนมันกดอะไรสักอย่างเลยอะ
แต่แต่ที่แน่มันโกรธกู
ไม่รู้
มันเป็นเหี้ยกูไม่รู้
รอ late ก็ได้นะ
ซีเนียลหายซีเนียลหายซีเนียลหาย
รอเลดรอเลดเลดเราชนะ
late ฉีเปิดสวยๆก็ชนะแล้ว
โดดลง
มีเทพแครี่แบร์อยู่เนาะ
ลิเลียหายอ่ะลิเลียมุดอ่ะ
เออระวังลีเดียบนเอ้ยโผล่ล่าง
เรียกได้นะเรียกกี่วิอ่ะ
สามเรื่องดิ
ปลา
เรียกมีอยู่เนี่ยมีเรียกอยู่เนี่ยเรียกล่างไหม
ขอขอเคเว็บนี้ก่อน
เดี๋ยวมาเล่น
ขอขอชีวิตก่อน
ไม่ยังไม่ต้องเรียกก็ได้
ลิเลียเจ็บ
รอรอเพื่อนเจ็บไป
อืมอืมยังไม่เรียกรอแบบจะเล่นจริงๆค่อยเรียก
ลิเลียรีนะ
ดีน่าต้องขึ้นบนไหม
เวเลสหายลิเลียระวังลิเลียไปด้วย
กูไม่กล้าเล่นอ่ะกูกลัวจีนี่อ่ะ
ที่แน่อยู่ล่างแต่วาร์ปได้ดียิ่ง
ไม่คือกลัวจีนี่วะ
มันวาร์ปได้ดีไอ้แค่นั้นนะ
ไปอยู่ไปอยู่
ว่า
เคลียร์บนแล้วเดี๋ยวเราพามาเล่นล่างได้ไหมโอ้
ที่นี่ลงปะลง
มันมันฟาร์มหมดแล้วอ่ะน่าทำมิ่งฟ้าปะลงเออใช่
มันหายหายมันหาย
ลงอยู่นะ
ฮายาแดดแล้วฮายาแดด
ยาก
นะ
เรียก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 
ไม่อยู่นะอีฟ้าไม่ได้ปะ
เรียกอยู่เรียกอยู่
ด่วนเลย
ปลาหอก
เรียกกูนะ
ยกยกสองยกสอง
สวย
อันเตตี
ปลาหอก
เล่น
ปลาหอกปลาหอก
ต่อต่อต่อเอาให้หมดอ่ะ
ปลาหอกปลาหอก
พอพอได้ครบแล้วครบแล้ว
ปลาหอก
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาคำคำเว็บก่อน
ขอโทษทุกคน
พอแล้วพอแล้ว
เว็บก่อน
เอ้ยมาเออตัดตัดกลางได้ปะตัดกลางได้ตัดเลย
ใช่กูกลัวแม่งโป๊กสองปลาหอก
มีใครอยากเอาวาร์ปออก
ตายตายสวยกลับนะกลับนะขอกลับขอกลับ
ข้างหลังข้างหลังเร็วข้างหลัง
กลับด้วยกลับด้วย
ลืมบอกสโปกี้มาอีกแยะเป็นโรคอะไรวะเนี่ย
สิบสี่วิมีเรียกนะ
ซีเนียลลงลิเลียหาย
เวเลสกำลังขึ้น
เวเลสหาย
ขึ้นไปเรียนนะเวเลสขึ้นไปเรียน
ลิเลีย
ยีน่ายีน่าเข้ากลางยีน่าเข้ากลาง
อืมกลางเยอะ
เอาเอาดาร์กไว้
เวเลสน่าจะรับเวฟบนนะ
ไม่ระวังเวเลสเวเลสดีน่า
เวเลสน่าจะรับเวฟบน
ไอไอไอแคลไอแคลโดนเล่นไอแคลตาย
ยกยกยกล้างล้างล้าง
ปลา
ไม่ไหว
ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว
โดด
เฮ้ยโป๊สองระวังนะโป๊สอง
บวกสองบวกสองที่เนี่ยล้างล้างไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยปลาหอกฮายาอยู่พุ่มหน้า
ที่มีตีอยู่ถ้ามันมาเดี๋ยวผมตีให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมปลาหอกให้เดี๋ยวผมปลาหอก
โอเคโอเค
ปลา
เวเล
รีนะรี
มันไม่ได้
สไม่ตาย
นะรี โอ้
เวเลใต้นะ
เฮ้ย
บูมันน่าจะเกิด
โอ้
โอ้โหคุยอะไรล่ะ
เจน
เดี๋ยวกูมีบ้ายนะ
มึงมาห้าหนึ่งกูไม่เหี้ยสามหนึ่งเลย
เฮ้ยโดนหอก
เจนเจนฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดู
โดนเล่นบนโคตรบ่อยเลย
พลิกยังพลิกยังอ่ะตัวนั้น
อือหือ
เฮ้ยเดี๋ยวเฟี้ยว
โอ้โห
อย่าอย่าหิวที่จริงเมื่อกี้มันก็
นิดเดียวอ่ะ
ไม่หิวไม่หิว
ไม่มันไม่ได้หิวเว้ยมันควรจะได้
ลิเลียลงนะตั้งสาม
คลิปตัวหนึ่ง
มึงรับได้ก่อน
ที่พี่รับเอาไป
ไม่อยู่นี่เหรอ
ปลาหอกโดน
พลิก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 เฮ้ยดักลิเลีย
พลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิเลียตายปะ
ได้ดักลิเลียได้
ไอ้นั่นเติม
เข้าเวเลสใส่อ่ะ
รับหน่อยรับหน่อย
เดี๋ยวรับให้ยกยก
เองได้นะเว้ย
ลงแล้วแล้ว
ยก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 ละ
ปลาหอกปลาหอก
มามาล่างต่อล่างต่อล่างต่อได้ล่างได้ล่าง
ไอ้ล้างเล่นได้มันมันเจ็บว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์กลาง
มันแตกเลยวะ
เวเลสโดดแล้วใช่ไหมเวเลสขึ้นแดงอ่ะ
เซเนียลมาปิดนะ
ปลาหอก
เวเลสขึ้นแดงเอาซีเนียลได้เอานะหมดแล้วอ่ะมันมันไม่ลงอ่ะ
ปลามันอ่ะ
ล้างล้างอีกแล้วเหรอ
ตีไปตีไป โดนโดนโดนตาย
สวยพี่
มาพอพอพอ
วาง
ช่างแม่งเถอะ
ตีล่างได้ตัดเวฟตีล่างอ่ะ
ไปวางไป
โอเออเดี๋ยวพาเดินบนโอ
ไม่ต้องเดินไป
ไม่เดี๋ยวแบบเขาเรียกอะไรอะ
โดนมันเล่นเหมือนเดิมอ่ะเหี้ย
เผื่อมันหิวอะไรอย่างเงี้ย
รักตู้กันจังมาหากันโคตรเยอะ
เอ่อห้าวิเมียนติห้าวิเมียนติ
จะขอเคลียร์บอล
ไอเคียวทำตัวให้กินเอาจริงเอาเอาให้มัน
เอาได้ปะ
สวยสวยสวย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ตาย
สวยพี่สวย
สวย
ตาย
สวย
ห้าวิห้าวิเล่นกลางได้เข้ากลางดิ
โอเคโอเคไปเลย
สามวิเอ้ยมีมีตัดเลือดแล้วมีตัดเลือดแล้วยกยกไม่โดนตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้ว
มีหอกมีหอกปลาหอก
อ้าวไม่มีคีป
โอ้โห
วาร์
อีกกูลืม
ยีน่า
ปได้วาร์ปได้มีวาร์ปมีวาร์ป
ไม่มีคีป
วาร์ปเรียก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 
เลยพี่
เอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์ก
โทษป่ะลืมดูเลยไม่มีคีปเข้าไปทำไมวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มคุ้มปะวะคุ้มแหละ
จริงๆถ้าเราเข้าไปมันก็คุ้มกันเนี่ยอันนี้ก็คุ้มละกูทำอะไรของกูวะเนี่ย
แต่ว่าไอ้นี่มีอันติ
ระวังโดนยีน่ามุดนะบนอ่ะลิเลียเจ็บ
แอร์เตะ
เคลียร์เสร็จวาร์ปได้ป่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเล่นล่างข้างบนสยอง
ลิเลียฟิกลิเลียฟิกละ
มามามาล่างกันเลย
เราวาร์ปก่อนนะ
อ่าอ่า
ได้มาเล่นล่าง
ลิเลียล่างระวังโอเคอยู่บน
บนอ่ะบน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 ฝากดูบนด้วย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูบอลให้ดู
ล่างเกือบแตก
ดาร์คใครวะน่ะ
ให้พี่ปล่อยไหน
เอ้าทำไม
ให้ไปปล่อยไหน
บนบนบนอ่ะบนระวังบนนะพี่พี่ปล่อยหน่อย
มันมีดาร์คสองอัน ปล่อย
ปล่อยบอลไหน
ปล่อยล่างเล่นล่างให้สุดเล่นล่างให้สุด
ปล่อยล่างใช่ปะ โอเค ได้
เดี๋ยวละรีรีรีมีมี
เอาแม่งดิ
ฮายาลำอ่ะ
มันวาง
ได้แลกฮายาอยู่
กูไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยลิเลียตายลิเลียเอาลิเลีย
เฮ้ยกลางคน
กลางรั่วกลางรั่ว
ไปกลาง
ไม่ได้ทำเวฟเลย เราไปเล่นล่างทำไมวะ
ไม่คือเราให้มาเคลียร์ล่าง แบบมาล่างกันหน่อย เราจะเล่นบอล ไม่เป็นไรหรอก
กูไม่กล้าตีอ่ะ ยีน่า
เมื่อกี้ดูเหมือนไม่
ยีน่ามันแรงมากเลย
แต่โดนบอลมาก
กูเก็บตังค์
ลิเลียมีมีฟรีพร้อมเรานะ
ไม่โดน
แค่เอาไปดู
บน ต้องเจาะกลางจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่ด้วยก็ได้ปะ
เร็วเคลียร์เคลียร์ลึกเร็วไม่เคลียร์
อืม
ฟ้าขึ้นนะ
ลึกไม่เคลียร์ลึก
เจนะ
เล่นมา
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอย
กลางคนน้อยกว่านะ
เอสไปเวเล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 สไป
ไม่ได้ห้าสิบเฮ้ย มันยัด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 
เอ้ยถอยสวย
โอ้ยยีหน้าพ่อมัน อุ๊กูกลับไง
อ๋อเหี้ยซีเนียล ซีเนียลแม่งโดดสวยอีกแล้ว
แล้วกูกลับไง
ใช่
เคลียร์ได้กลางลิเลียมีฟิกนะ
เอ้ยอะไรวะ
สี่ละ
เนี่ย
นี่มันบ้า
ไหวไหวโอไหว เอ้ยถอยเลย
โอ้โห
โออย่าวาร์ปนะโออย่าวาร์ป
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่มันได้เว้ยไม่เกี้ย
โอ้ยเหี้ย
แค่ทามมิ่งมันเหี้ย
ไอเดือนกลัวจัดอะ
กลัวดิเหี้ย ปา
ฮายาโลมาก
ทำเว็บกันทำเว็บกัน
กลางเราเหมือนไม่มีเลยวะ อ่าโดนมุด พี่พี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูทิ้ง
อืม
กูตาย
ไอเดียว ไม่อีกแล้วนะ
โคตรสิ้นหวังอะไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยมันเอากูอะฟิกเอากูอะ
มึงก็ไม่ต้องไปมึงเห็นยีน่าดักก็ไม่ต้องไป
กูไม่เห็นไง
มึงเห็นกูเห็นอยู่ช็อตแรกอ่ะ
เฮ้ยเสียร่างเยอะ
ดูมินิแมปอยู่
โอ้ย เลนยาวเลย
ไม่กูถอยปุ๊บกูถอยในป้อมปุ๊บแม่งคีบมาพอดีมันไหลคีบมาหากู
เออเซฟ
ไปช่างมันช่างมันต้องเอาวันเดอร์ให้ตายวะไม่ใช่วันเดอร์ตัวที่นี่นะ
เร็ว
ยกสองหลังมา
มันแข็งมันแข็ง
ระวังโป๊กสองระวังโป๊กสอง
บล็อกสองบล็อกสอง
ไม่แค่ระวังนะเจนะ
กูได้กูคุ้มกูแรกเดี๋ยวเอามีทอยก่อนไอ้เหี้ยเลดเกมมาสู้ไหวเออโดนแม่งยามบ่อยเกิน
ผีเสื้อมันจะบินมานี่วะ
มามา
มา
ไม่สงสารวีเซียอะไรเหรอ
เอ้ยแอลขวามีแอลขวามีตัวแอลขวามีตัวปลาหอกโดน
ระวังลิเลียมันเล่นง่ายอะตอนนั้นสบายเลยต้องรอฟิกยกดีๆเลยวะ
บอกว่า
แล้วกูทำอะไรของกูนี่รอรับก็
นี่เรียแม่งรอโป๊กสองเล่น
มีมีมีแคล
เหี้ยออกดักทำเว็บไปก่อน
ปลาโดนอ่ะปลาโดนในพุ่มอ่ะ
เอาให้มันเจ็บเป็ด
โป๊กสองปะ
ไม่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 ดูที่มือมันอะถ้ามันมีออร่าสีฟ้านะฟ้านะไม่ใช่ม่วงนะ
อืมถ้ามือมันฟ้าฟ้าก็ ใช่ ถ้าม่วงเป็นโอโหปะ
โป๊กรีบ
ยก
ซีเนียลไป
ไปไม่ดีอะ
ปั๊บโหพี่
เนี่ย
โอ้
เห็น
ปลาปลาหอกไม่โดนซีเนียลอ่ะโทษที
ไม่เห็นอะไม่เห็นซ้ายอะ
โอ้ยให้แม่งฟรีไปเถอะอยากได้ให้มันไปอยากให้ให้มันไป
บัตรเกิดด้วยเหรอ
น่าจะปลาให้โดนซีเนียลเมื่อกี้นี้ถ้าปลาโดนซีเนียลซีเนียลวาร์ปไป
เออเอลอยู่พวกนั้นด้วย
เรามีเรียเออเรามีเรียกใช่เหรอ
มาโคเราดีกว่าเว้ยถ้าเลดเกม
ดูลิเลียดีๆอะ
เดี๋ยวจะแยกไปเรื่อยๆนี่แหละ
อยู่อยู่
นี่เจ็บอยู่
โอ้ยขาดอีกขาดอีกหกสิบบาทอะได้ก่อเกิดอะ
เอ้ยโอโอระวังนะระวัง
สองตัวนะโอ
เฮ้ยเปิด
เรียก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 
อะไรกูไปแล้วน้อง
ว่าว่า บนคลิปตกวะ
จริงๆเราเปิดข้างล่างเราก็เรียกเราไปได้เหมือนกันน่าจะเปิดล่างเอ้ยเปิดบนเปิดบนไม่ใช่เปิดล่าง
โอ้
ไม่มีเรียกนี่หว่า
วีได้ปะ
เดลฟรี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 
สวย
ฟรีเลยฟรีเออ
เออฟรีอยู่ฟรีอยู่ได้ฟรีแล้ว
ถอย
คุยอะไร
ถอย
เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยโป๊กนะครับ
ได้ไอเดียวอ่ะเลี้ยงไอเดียวอ่ะไอเดียวไม่ตายก็เอ้ยเอาได้นะ
ตีป้อมไปตีป้อมไป
ถอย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 เอาคีปรอเว็บหน้าใจเย็นใจเย็น
กูก่อเกิดแล้วอะกูก่อเกิดแล้ว
มีรีอยู่นะมี
รอเวฟเนี่ยรอเวฟ
เลี้ยงเชียร์เดียวเลี้ยงเชียร์เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวลองลองรีเดีย
เดียวมากลาง
โป๊กสอง
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
โดนโดน
เล่นได้เล่นได้ต่อต่อต่อยาวๆไอเดียวฟรีจัดอ่ะ
เดียวตีป้อมไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยเดียวหิว
โอ้โหจาน
เฮ้ยเดี๋ยวออก
ลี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 
เสียเกิดด้วยไม่ใช่เหรอ
ตีตี
ใช่ไอเดียวเสียเกิดได้กลางวะ
แค่แค่วันตีไม่คุ้มแล้วอ่ะเนี่ยเราว่ารู้รู้สึกว่าอันตีเร็วไป
โป๊กสอง
บอกคนเดียวบอกคนเดียวเนี่ยอืมกลัวโดนคิดโตอ่ะ
เดียวหิวจัดเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
คิดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาโซนกับเรามาโซนกับเรา
เนี่ยเนี่ย
แค่วันตีกี่วิอ่ะ
ตีสิบสองวิ
เล่นเล่นแบบมากกี้ไม่คนอื่นไม่รู้ไอ้ทีมเราไม่รู้คน
ไม่มีไม่มีพุ่มนานน่าจะอยู่พุ่มพุ่มหมู่หวานกันเยอะปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
กูปาเช็คไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเช็คเคียหรอกไอ้สัตว์เผลอๆไอ้เหี้ยถ้ามันไม่เปิดอ่ะ
ไอ้ก็หยุดเดียวไม่หยุดครับใครมันมา
คลิปบนตก
ต้องให้มันลงให้ได้เหรอ
เดี๋ยวรับรับบนนี้
ล่างระวังนะ
เชิงหน่อยนะอย่าอย่าโดนเปิดนะเล่นละเล่นบน
มีอยู่ล่างสอง
ล่างสอง
ครับ
เอาดาร์กได้นะเปิดดาร์กได้
ไม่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 
เปิดช้าไป เปิดช้าไปพี่
ถ้ามันโผล่ล่างสองนะ
เนี่ย
มันเปิดไม่ได้อ่ะมันเรา
เฮ้ยเดียวโดนไม่ใช่เดียว
แคลเสียแล้วอ่ะ
เริ่ม
แคลเสียตีแล้วอ่ะ
รอก่อนได้ป่ะ
จริงๆไม่ต้องเรียกก็ได้นะถ้ามันอยู่ล่างสองรอมันเกิด
ไอเดียว
มีหน้ามานะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เดียวติด
ปลาหอกโดน
อืม
ใครเดี๋ยวใคร
กูมา
โอ้อีกละอันนี้อีกละ
อะไร
มึงโดนเปิดอันนี้มึงยืนแหลมมาก ไม่ไหวหรอไหวไหวหรอ
มีอันติป่ะมีอันติป่ะ
ติด
นะเกิด
อ่ะเลือดเวเลสอยู่ เวเลสตายก่อน
เออแม่งให้ตายพี่เนี่ย
มีใบมีใบมีใบ
ยิงยิงยิงสวยได้ของได้ของมาได้
ตาย ปองตีเลยตีเลยตีเลยเร็ว
สวย
เดี๋ยวเกิดมาเคลียร์ซ้ายอ่ะ ให้คนเกิดเคลียร์ซ้ายได้ปะวะ ไม่ได้เสียซ้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตีคนก่อนเดี๋ยว
มั่วมั่วมั่วเอาคนนี้คนนี้มั่วมั่ว อะไรมึงจะเอาอีกตัวไหมเอาไหมเอาสัตว์กูไหวนะ
ใช่ กูรีก่อนนะกูรีก่อนนะ รีก่อนเธอเปลี่ยน รัก ขอร้อง
ข้ามข้าม
เลือดมือสองข้อไอ้สาเลือดสองข้อไปห้ามกับเขาไอ้เหี้ย
ข้ามกูหน่อยก็ดี
เลือดสองข้อห้าวจับ ปล่อยเล่นไหนดิ
รอรอรอปล่อยล่างเอาเอาล่างให้สุด ถ้าล่างเวฟเราชนะเราจะเล่นบนง่ายเว้ย เพราะว่าบนมันเป็นเวฟของ
ได้บู ได้บูได้บู
รอสามสิบวินะดาร์คที่ขึ้น
มีล้างนะ ยังไม่ปล่อยใช่ไหม
แล้วแต่มันเกินสามสิบวิยัง
เกินแล้ว ปล่อยล่างนะ
ไป
ให้เวฟบนดันไปเรื่อย ชนะป่าวะ ตัดให้
เฮ้ยล่างคีปเราเข้าแล้วนะ
รอรอรอ
ตอนเนี้ย ปล่อยนะปล่อยไปคีปล่างชน บนกูไหวใช่ไหม
ไหวไหวชิว
ล่างสามล่างสาม
บอกไหวชิวมากันเต็มเลย
ลิเลียเป็นหมาตอนเนี้ยลิเลียเป็นหมา
ตายอยู่พี่มีพี่มีอันตีอยู่
ตีตีป้อมไปตี
ระวังนะระวังนะระวัง ระวังระวัง
กลับครับทุกคนกลับครับ
ไฟเตอร์มา
อะไรย้ำกูนักเหรอมึงอ่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
สวยสวยเฮ้ย
จากเรามาแล้วมา
อ้าว
เลี้ยงคีมนะเลี้ยงคีมเลี้ยง
จบเลยจบจบเลยได้ปะจบเลยได้ปะ
เอ้ามันตายแล้วเหรออีกูนึกว่ามันมีเกิด
คีหมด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 
ได้ชนะชนะอยู่
ชนะชนะ
กูเก็บกดไอ้เหี้ยแม่งย้ำกูนักไอ้สัส
โอ้ อ้าวสวย
เฮ้ยต้นเกมไม่งเอาจัดอะเหี้ย
ไม่คือกูโดนเยอะเกินไปต้นเกมอ่ะ
กูแหลมเฮีย กูแหลม